ผมว่าแม่งทุกคนแม่งต้องเป็นนะเว้ยแบบบางทีการที่เราทำอะไรอ่ะแล้ว บางทีไฟแม่งหมด นะผมว่าหลายๆเรื่องเลยหลายปัจจัยนะการเหนื่อยเองแล้วก็ ไม่รู้ดิ สำหรับผมอะผมมองว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่ง ครับจุดจุดหนึ่งที่แบบ อิ่มตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมว่าปัญหาชีวิตแต่ละคนน่ะแม่งมี ไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว ครับอยู่ที่การบริหารเนาะครับอยู่ที่การแบบ ปล่อยวางไหมนะครับหรือหรือหลายๆอย่างนะนะครับก็จริงๆ อยากให้บางอย่างอะ สิ่งที่เราแม่งคิดอะไรเยอะๆไปบางทีเราปล่อยแม่งไปก็ได้นะ นะครับแล้วก็ให้มัน เวลาเนาะนะครับแล้วก็ให้จักรวาลหรือ ทุกอย่างมันเยียวยาจิตใจไปเองนะครับเรื่องการทำงานเองครับบางคนแบบ ไฟแม่งหมดแล้วอะ เหนื่อย ท้อนะครับหลายๆอย่างนะครับไม่มีใครรู้หรอกนะครับนอกจากตัวเราเองเว้ย เราเราเป็นคนเดียวที่เราจะรู้ว่าเราทำอะไรเว้ยเราทำอะไรแล้วก็ สิ่งที่เราคิดหรืออะไรทุกอย่างมันอยู่ที่เราหมด ก็สู้ต่อไปครับชีวิตนะ อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับดูคลิปนี้แล้วก็ สู้ไปด้วยกันนะครับ